รีวิวกีตาร์โปร่งที่น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นตัวไหน เราไปดูพร้อมกันเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สัวัสดีพี่ต้นด้วย
บ สวัสดีครับ
โอ้วันนี้เป็นพิธีกรคู่กันเลย ไม่ใช่เดี๋ยวต้องเป็น
อ่า <laughs>
ให้ความรู้เกี่ยวกับกีตาร์สำหรับ
แขกรับเชิญ
อ๋อแขกรับเชิญ สำหรับมือใหม่ที่เปิดคลิปไปนะครับว่าเป็นกีตาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะกีตาร์โปร่งเนาะพี่เนาะที่บอกว่าน่าเล่น
ครับ
แล้วก็น่า เล่นในปีนี้ด้วยเออก็ถือว่าตัวไหน
ใช่ ก็ที่เอามาวันนี้ก็เป็น Epiphone รุ่นหนึ่ง Starling
Epiphone Starling
อ่า
อยู่ข้างหลังกับข้างๆผมปะเนี่ย
มันแน่แน่แน่อยู่ใช่นี่แหละที่มาวางไว้นี่เลยฮะลองหยิบมาดูว่าเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันว่ามันเป็นยังไง
ใช่เหรอ ตัวนี้เหรอ อืม
นี่เป็นไงสวยไหม
ถึงหมื่นปะเนี่ยถึงหมื่นแน่เลย
เออไม่ถึง ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงครับ เห็นอย่างเงี้ยไม่ถึงหรอกอ่าเรามาดูทรงมันเลยเป็นทรง
อืม
dreadnought มาตรฐานอยู่แล้ว dreadnought สี่สิบเอ็ดนิ้ว
อืม
อ่าไม้หน้าเป็น Sitka spruce
สิบเก้า
ครับส่วนไม้ข้างข้างหลังคอเนี่ยเป็นมะฮอกกานี
อืมนี่เลย
นะครับ fingerboard India laurel
อินเดียลาเรล
นะครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็สำคัญก็คือคอเป็น C ทรง C เล่นง่าย
สี่ อย่างนี้ใช่ไหมที่มันเล็กๆอย่างนี้เหรอ
ใช่บางๆจับง่ายเล่นง่ายครับสำหรับมือใหม่นี่เหมาะเลย นะครับแล้วก็
อืม
nut กับ saddle เป็นกระดูกสังเคราะห์ NuBone
ครับพี่
ครับช่วยช่วยเรื่องเวลาเล่นเสียงมันจะช่วยดึงเสียงได้บางส่วนนะครับ
ครับ
เอา inlay เป็นลายจุด
อืม
นี่ inlay ลายจุดแล้วก็ pickguard เป็นลายของ Starling ของเขาเลยลายนกเนี่ยเป็นจุดเด่นของเขา
อืม ครับ
นะครับแล้วก็จะมีนี่ไบนิ้วเป็นหนึ่งวงให้นะครับแล้วก็ลูกบิดเหล็กแข็งแรงไม่ใช่เหล็กหล่อแบบทั่วไปแน่นอนแข็งแรงทนทาน Epiphone นี่งานก็ดีอยู่แล้ว
ใบนิ่ง อืม แข็งแรง ใช่ เพราะว่าเราก็ จับมาก็เปิดกล่องดูกันเลยเนาะพี่เนาะก็จับมาดูเลยว่ามัน
ใช่ครับ เนี่ยมาดู
รายละเอียดเนี่ยเขาก็
แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้เอามาสีเดียว
ตัวไหนอะสีไหนอีก
นี่มีสีดำอีกตัวหนึ่งจิบหยิบจะมามาเดี๋ยวผมให้ดูสวยเหมือนกัน
อ่ะสีดำ อ่ะ สีดำตัวนี้เหรอ
ใช่ครับเนี่ยเนี่ย
มาสีดำ
สเปค เนี่ย
ก็คือให้เลือกทั้งสองสีเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับแบบเดียวกันต่างสี
แล้วก็ อืมก็เคลือบเงาทั้งคู่ปะ
แล้วแต่ชอบ ถูกต้องครับเป็นเคลือบเงาคู่
เคลือบเงาทั้งคู่ อืม
เนี่ยเล่นง่ายครับตัวนี้ราคาก็ ไม่ถึงหมื่นบอกเลยไม่ถึงหมื่นเดี๋ยวจะลงไว้ให้ว่าเท่าไหร่
อ่ะ โอเคโอเค
นะครับรับรองว่าชอบแน่นอน
อ้าว พี่แล้วเกี่ยวกับพวก character เสียงเนี่ยมันตัวนี้มันตอบโจทย์ยังไงพี่เป็นยังไง
เอ่อด้วยความที่มันเป็น dreadnought นะ
อ่า
ตัวเนี้ยรวมกับไม้ที่มันประกอบเป็นตัวมันเนี่ย
อืม
มันให้เสียงที่กลมกล่อมนะครับ
อืม
เบสกลางแหลมเนี่ยมันมาครบชัดเจน
อ
นะคืรับ
ม
นะมาครบเลยแล้วก็เล่นไม่ยาก
เล่นไม่ยาก แล้วถ้าเป็นพวกจุดเด่นล่ะพี่มันจุดเด่นเนี้ยมันมันมีอะไรบ้าง
จุดเด่นเนี่ยเท่าที่ลองนะครับความยาวของ สเกลเนี่ยมันจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสอง นิ้ว
อืม
ที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันจะทำให้ความตึงของสายเนี่ยไม่ตึงจนเกินไป
อืม
และถ้าเป็นคนเริ่มเล่นใหม่เนี่ยมันจะทำให้เราไม่ต้องใช้แรงกดเยอะ
อืม อืม
นะครับ มันจะเล่นง่าย พูดง่ายๆ และประกอบกับว่ากีตาร์ตัวเนี้ยคอมันเป็นทรง C
อ๋อ
ทรง C เนี่ยมันเล่นง่ายอยู่แล้ว
ที่พูดไปก่อนหน้านั้น
ใช่ ถูกต้อง
อ๋อ
ทรง C เนี่ยทำให้เราคือคอมันเล็กอะ่ะ จับง่าย และแถมสเกลความยาวของสเกลก็ไม่ได้ทำให้สายตึงนัก
เขาก็นิยมด้วยนะพี่เนาะ
ก็ ใช่ ก็เลยทำให้เล่นง่ายเลยตอนนี้นะครับ
อ่ะ จบเรื่องรายละเอียดเนาะพี่เนาะ
ครับ
แล้วลองไปดูว่า
ใช่ ต้องมาเล่นให้ดู
ใช่ เออจะไม่ให้ดูดิว่าเสียงมันเหมาะกับใคร
ต้องไปฟังหน่อยว่ามันยังไงแล้วโม้ไว้ตั้งเยอะ
<laughs>
<laughs> โม้ไว้เยอะเกินเอาไปลองฟังกันเดี๋ยวจะไม่เชื่อ
ใช่ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย
ครับ